สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แดงก็มาอัปเดตบ้านสไตล์โมเดิร์นของพี่แดงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังต่ออีกแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งมากนะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกวันนี้ก็เลยบรรยากาศก็เลยสดใสมากเลยนะคะสวยงามมากนะคะ พี่แดงก็มาอัปเดตเพื่อนๆได้รับชมรับฟังต่อนะคะ ตอนนี้ช่างก็ได้เดินเก็บรายละเอียดภายในบ้านนะคะ บางคนก็มาทำบันไดนะคะทำบันไดหน้าบ้านนะคะช่างก็กำลังทำอยู่นะ บันไดหน้าบ้านพี่แดงก็จะทำสามขั้นเตี้ยๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านก็ ช่างก็ได้ยาแนวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พี่แดงก็เดินถ่ายไปเรื่อยนะคะเพราะว่าพี่แดงก็ต้องรีบถ่ายนะคะเพื่อนๆเพื่อเก็บความทรงจำทรงทรงจำนะคะ <laughs> ช่างก็ทำงานของช่างไปพี่แดงก็ทำงานของพี่แดงไปนะคะเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ กระจกพี่แดงก็เช็ดซะใสกิ๊กทะลุออกนอกบ้านเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็น บันไดหลังบ้านนะคะเพื่อนๆก็บันไดขั้นเตี้ยๆสามขั้นนะคะ ตอนแรกพี่แดงจะทำขั้นเดียวนะคะแต่แต่ก็เปลี่ยนใจเป็นสามขั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นระเบียงหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นประตูหลังบ้านนะคะทุกคน ก็จะเป็นประตูกระทุ้งเข้านะคะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านพี่แดงก็จะกระทุ้งเข้าหมดทุกบานเลยนะคะเป็นตามความเชื่อนะคะกระทุ้งเข้า เอาทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะเพื่อนๆพี่แดงก็จะมาถ่ายบรรยากาศนอกบ้านให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังบรรยากาศก็ สดใสปลอดโปร่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสดใสมากบรรยากาศสวยงามมากนะคะบรรยากาศบ้านนอกคอกนาของเราก็นี่จะสวยงามจริงๆเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นมุมรอบๆบ้านพี่แดงนะคะ ท้องฟ้าบรรยากาศสวยงามมากค่ะ เราก็วกกลับเข้ามาภายในบ้านนะคะเพื่อนๆพี่แดงก็เตรียมผ้าเตรียมน้ำยาเช็ดกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาเช็ดกระจกบ้านนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้บ้านสะอาดสะอ้านนะคะเพราะว่าช่างก็คงไม่มีเวลามาเช็ดให้เราเนาะเราก็ทำเองนะเพื่อนๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะของก็ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านอุปกรณ์ช่างก็ยังเหลือเต็มบ้านนะคะยังไม่ได้เก็บนะเพื่อนๆ เพราะว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ส่วนห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆยังไม่เก็บรายละเอียดนะคะ ส่วนห้องน้ำพี่แดงก็จะติดอ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ ก็ยังไม่เรียบร้อยไปหมดทุกอย่างนะคะยังเหลืออีกหลายอย่างนะคะ ห้องน้ำพี่แดงก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งประตูห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ส่วนห้องนอนพี่แดงก็ เสร็จหมดแล้วนะคะ ส่วนหลอดไฟก็จะเป็นไฟเล็ดนะคะดาวไลท์นะคะช่างก็เดินสายไฟไว้ติดแอร์ไว้ให้นะคะเพื่อนๆห้องนอนพี่แดงก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบทุกห้องนะคะ ส่วนประตูก็จะเป็นประตู ยู พี วี ซี กันปลวกนะคะ เป็น ยู พี วี ซี ลายไม้กันปลวกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะบางคนก็ชอบประตูไม้ที่พี่แดงใส่ประตู ยู พี วี ซี เพราะว่ามันกันปลวกเพราะว่าพี่แดงไม่ได้อยู่บ้านประจำเนาะ นานๆมาทีก็เลยต้อง ใส่อะไรที่มันกันปลวกเข้าไว้นะคะ ส่วนประตูบ้านก็ติดตั้งหมดทุกห้องแล้วนะคะเป็นประตูกระทุ้งเข้าหมดนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆพี่แดงก็เช็ดกระจกเรียบร้อยนะคะใส เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะดูโล่งโปร่งสบายนะคะห้องนอนพี่แดงก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบทั้งสองห้องนะคะแต่ว่าห้องนี้ก็จะดูโล่งเพราะว่า หน้าต่างมันเยอะนะคะทุกคน พี่แดงก็ถ่าย ให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ แม่กุญแจบ้านก็จะเป็น แม่กุญแจที่ติดล็อกนะคะ ก็จะแตกต่างจาก บ้านฝรั่งนะหน้าประตูจะไม่มีกุญแจคาแบบนี้นะคะเราก็วกมาห้องน้ำอีกแล้วนะคะเพื่อนๆห้องน้ำพี่แดงก็ สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ก็ไม่ได้เล่นลวดลายอะไรก็เป็นสีเดียวนะคะ กระเบื้องเราก็ติดเต็มนะคะทุกคน หน้าต่างระบายอากาศเราก็จะมีสองบานนะคะ เพื่อความโล่งโปร่งนะคะ ลมจะได้โกรกดีนะคะ <laughs> ทุกคน ห้องน้ำยังไม่เสร็จนะคะ ช่างยังไม่เก็บรายละเอียดนะคะ ช่างก็เดินสายไฟไว้ สายไฟใต้ดินไว้นะคะ เพื่อที่จะติดเครื่องทำความอุ่นนะคะ ทุกคน ห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะ พี่แดงคงยัง คงไม่ได้อยู่ดูจนเสร็จงานนะคะ คงได้กลับสเปนก่อน ก็คงต้องฝากน้องชายให้ดูให้นะคะ ทุกคน ถ้ายังไงก็จะให้น้องชายถ่ายรูปส่งมาให้ แล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปต่อไปนะคะทุกคนบ้านพี่แดงก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็แปดสิบสี่ตารางเมตรนะคะ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่พี่แดงจะมาบอกราคานะคะว่าหมดไปงบประมาณไปเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า